สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel โหรวิศวะพารวยและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือดวงมงคลชีวิต ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ทุกท่านที่สนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ ก็คือคู่มือซื้อลอตเตอรี่นะครับ ครึ่งปีหลัง รอท่านอยู่นะครับ เช่นเคยเราทำมาน้อยมาก ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอาไว้ดูแลครูบาอาจารย์หนึ่งข่าวก็คือ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมก็ได้สูญเสียอาจารย์ของผมไปหนึ่งท่านครับ ก็คืออาจารย์เลนนะครับ ท่านก็ได้ลารับโลกนี้ไป ก็เหลือไว้แต่ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็หนึ่งลูกศิษย์ลูกหาก็คือผมนะครับ ที่ผมดูแลท่านอยู่ ก็ขอขอบคุณอาจารย์เลนณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเคย หนังสือต่างๆที่ผมออกมา ผมก็เอาไว้ดูแลครูบาอาจารย์นั่นแหละนะครับ วันนี้เราก็มารับชมรับฟังชี้เลขเด่นลอตเตอรี่กันครับนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสนับสนุนนะครับ ติดตามเช่นเคย เราก็มาดูภาคคำนวณกันครับ มาดูภาคคำนวณกัน สูตรแรกนะทุกท่านนะครับ สูตรแรกก็คือสูตรเกษตรบดี ก็อาศัยดาวจันทร์นะครับ อยู่ราศีใดทำมุมตรีโกณ แล้วก็มีเลขตามนี้เลย ชอบเลขไหนเอาเลขนั้นนะ เอาเป็น เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่อมาสูตรนับดาว นับจากดาวอาทิตย์ไปหาดาวจันทร์นะครับ นับได้ สิบเอ็ด ตัวเลขก็ตามนี้เลย สูตรที่ สาม ทักษา มาทุกงวดครับ มาทุกงวด งวดนี้ก็ภาวนาว่าให้มาเหมือนเดิมนะครับ คุณแม่ผมชอบ งวดที่แล้วคุณแม่ก็ได้ลอตเตอรี่ไปสองใบอีกเช่นเคยครับ แม่จะซื้อแค่สองใบนั่นแหละ กะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแบ่งลูกแบ่งหลานนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่ด้วยนะครับ ต่อมา สูตรเนี้ยสูตรพิเศษผมคำนวณนะครับ ท่านชอบเลขใดก็เอาเลขนั้นนะครับ ตัดได้ก็ตัดนะครับ แต่ผมก็มาเขย่าเขย่าในนี้แหละ สมมติว่าผมเอ๊ะผมชอบ หนึ่งศูนย์สาม สมมติว่าเออมันน่าสนใจเนาะ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สอง เงี้ย อันนี้ผมให้แนวทางไปเฉยๆนะ หรือ สอง สาม สี่ แค่นี้แหละเนี่ยครับ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ชอบเลขไหนเอาเลขนั้น ต่อมาสูตรโหราศาสตร์ไทยนะครับ คำนวณที่เวลา สิบ ห้าจุดสามแปด เนี่ยครับผมก็มาเขย่าให้คุณดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เขียนไว้ลองเปลี่ยนแนวทางจะได้เข้าใจง่าย แล้วก็เวลาลัคนาออกที่ราศีตุล นะครับ ราศีตุลก็จะมีทั้งหมด หกร้อยอ่าขออภัยหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาที นะครับเราก็มาซอยเป็นนาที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 ให้ท่าน เราก็มาดูกันครับว่า ช่วงเวลาแรกก็คือ สิบห้าจุด สามแปด อยู่ในช่วงไหน ของเวลานั้นๆนะครับเนี่ยครับ ราศีพิจิก ราศีธนูราศีมังกรและราศีกุมผมก็คำนวณให้ให้ท่านทุกท่านตามนี้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆมาดูกันคร่าวๆ วันนี้เสียงอาจจะยังไม่แจ่มใส ผมป่วยเจ็ดวันครับเดี๋ยวว่ากันช่วงท้ายนะครับ เช่นเคยตัวเลขงามๆนะครับตัวเลขงามในช่วงเวลานี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ ห้าศูนย์แปด คุณก็จะเอา เอาตามนี้เราก็มาแยกดูซินะครับแยกเป็นอะไรเป็นห้าศูนย์ เป็นแปดศูนย์เป็นแปดห้าก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับงวดที่แล้วสามตัวตรงๆเลยนะครับ กับช่วงเวลานี้ผมก็ ขมวดให้คุณคุณอาจจะมา คือบ้านเราอะครับ ออก ออกไม่เป็นเวลานั่นแหละครับว่าเขาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับคุณชอบเลขไหนเอาเลขนั้นเอาที่มันเหมาะกับคุณไม่ใช่ตัวเลขเยอะหรอกครับ ไม่ใช่ภาพพยากรณ์เยอะแต่คุณชอบอันไหนเอาเลขนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกเวลาไหนเหมือนกันแหละคำนวณไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็คำนวณให้ทุกท่านตาม ตามนี้เลยครับราศีมังกรเนี่ย นะครับได้อะไรได้เก้าเก้าอย่างเงี้ยครับหรือ เก้าสี่ นะครับหรือ เก้าห้าอย่างเงี้ยครับก็เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะ นะครับเอาตามเวลาที่คุณบอกว่าเฮ้ยส่วนใหญ่ออกเวลานี้แหละนะครับกับราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมนะได้อะไรได้เจ็ดเนี่ยครับก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> ได้เลขเจ็ดคุณชอบเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกก็ ก็ก็ตามนั้นเลยนะครับ สังเกตเอาครับว่าบ้านเราออกเวลาไหนคุณก็จับช่วงเวลานั้นก็พอจะได้ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงาม นะครับส่วนเลขสามตัวล่ะผมก็คำนวณตามเวลานี้ให้ทุกท่านเลย ก็เริ่มจากราศีพฤษภราศีเมถุนราศีกรกฎ จนถึงราศีสิงห์เนาะหรือว่าจะเอาราศีกันสักหน่อยไหมเดี๋ยวว่ากัน นะครับเผื่อไว้ ดังนั้น โอ้อาจารย์ทำไมตั้งเลขตั้งสี่ตัวก็นั่นแหละครับมันเยอะจริงๆดังนั้นก็เอาแค่นี้พอเอาง่ายๆนะครับก็คือที่บอกว่าเออ เนี่ยครับตัวเลขมันเล็งมาแค่นี้มันก็เอาห้าศูนย์แปด ง่ายไหมง่ายมากนะครับ ครับ เวลาต่อมา เลขอะไรเนี่ยครับกลุ่มนี้แหละไม่เกินดังนั้นก็จะมีหนึ่งในนี้ครับหนึ่ง หก สามกับ เอาแค่นี้พอหนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก สองคุณก็เออชอบหนึ่ง หก สามก็เอาแค่นี้พอ นะครับ ชอบสองใส่สองไม่ชอบสองก็ตัดทิ้งไป ต่อมาราศีกรกฎล่ะมีเลขอะไรบ้างนะครับมีมีตามนี้เลย ก็เป็นสี่ เก้า เก้าก็ได้ หรือ หรืออะไรดีล่ะ <laughs> หรือ หรือ เก้า สี่ สี่ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับอย่างที่บอกว่าเราก็มีสิทธิ์ตัดในนี้ออกนั่นเอง นะครับตัวเลขอันนี้คือภาคคำนวณให้คุณดูนะครับกับราศีสุดท้ายเออราศีสิงห์เนาะได้เลขอะไรบ้าง ได้เลขตามนี้เลยได้ เจ็ด สาม หกเอาแค่นี้พอหนึ่งแล้วแต่คุณใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราต้องตัดให้คุณไงมันเลขสามตัว นะครับกับราศีสุดท้ายล่ะราศีกันล่ะครับ ได้อะไรได้สอง สี่ แปด นะครับตัดอะไรที่นี้เนาะก็สักหน่อยนึงแต่ทีเนี้ยนี่คือนี่คือภาคคำนวณแต่ละราศี ทีเนี้ย ภาคคำนวณ ของ กฎเกณฑ์ที่เรามองว่าเอ้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้มีอะไรบ้างในนี้นะครับ จะได้ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามเซตแรกผมก็จะ จัดเซตนี้เลยสอง เดี๋ยวสรุปให้คุณนะอันเนี้ยผมผมมองมองอีกนัยยะหนึ่งสอง สาม หกเมื่อกี้น่าจะเขียนไปแล้วเนาะนะครับน่าจะเขียนไปแล้วก็คือในเซตนี้แหละนะครับ กับอะไรอีกเนาะนี่ครับอันนี้อันนี้นี่ครับ เนี่ยครับกับ สอง สี่ เก้าอย่างเงี้ยครับ ได้อะไรอีกในนี้ กลุ่มนี้อีก นะครับแปด เจ็ด ศูนย์ นะครับ มีอะไรอีกเนาะนะครับยาวๆหน่อยจะได้ฟังกันเพลิน น่าจะหมดแล้วเนาะในนี้นะครับหมดแล้ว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 ที่ตัวเลขที่น่าสนใจนั่นเอง อ่ามีหนึ่ง หก เจ็ด นะครับเพราะว่าได้มุมดาวพอดีเลย นะครับเขาเรียกว่าหัวท้าย นะครับแต่ผมก็จะไปสรุปให้ทุกท่านฟังนั่นแหละ นะครับซื้อบาทสองบาทก็พออย่าไปซื้อเยอะนะครับเอาไว้เลี้ยงพอได้เลี้ยงค่าขนมลูกขนมหลาน นะเดี๋ยวไปสรุป เนี่ยครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่ตัวเลขเยอะสุดก็มีเท่านี้แหละ นะครับนี่คือตัวเลขเยอะสุดคุณชอบอันไหนก็ เอาอันนั้น เมื่อกี้คุยกับน้องว่าเออเราจะเราจะตัดแปดหรือตัดห้าทิ้งดีเนาะเพราะอะไรก็มันมีในโจทย์เนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอาเอาที่มันมีแหละนะครับเดี๋ยวคนงอนอีกว่าตัวเลขมันเยอะ นะครับถ้าเกิดผมจะ ไม่ตัดเลยมันจะเยอะจริงๆดังนั้นก็เราก็เล่นสนุกสนานอยู่แค่ สี่ตัวนี้พอ นะครับ เพราะว่าเราคำนวณคัดแต่ละสูตรให้ทุกท่านแล้ว มาดูกันครับว่าผมเลือกตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ ก็เนี่ยครับ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะ ที่ตัดทิ้งไปนะ ตัดทิ้งนะครับ แต่ไม่ต้องเอาตามผมหรอก ผมตัดทิ้งเฉยๆนะครับ ผมตัดห้าศูนย์ทิ้ง ตัดหนึ่งศูนย์ทิ้ง ตัดมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ มีอะไรอีกหมดแล้ว เนาะ สองสี่ไปแล้ว อันนี้ครับ ที่ตัดทิ้ง ส่วนเลขที่ตัดสามตัวทิ้งก็มีเลข เลขสอง สาม เออ มีอยู่นี้นะ นะครับ ขอดูนิดนึง หนึ่งศูนย์ สาม อันนี้ตัดทิ้ง แล้วก็ แล้วก็ สี่ สาม หก เนี่ยครับ แต่ว่าก็เอาเมนเนี่ยเป็นหลักก่อนก็ได้ครับนะครับ ผมก็ตัดตัดทิ้งกับ เมนที่บอกว่าสูตรพิเศษอะนะครับ สูตรพิเศษก็จะมีอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยครับคร่าวๆ ผมก็ชอบหมดแหละในนี้แต่ชอบมากสุดอาจจะชอบเลขสองอีกแล้วนะครับ กับเลขสามนะครับ เพราะสอง สามน่าจะเริ่มจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแล้วแหละนะครับ นี่ก็คือ ตัวเลขงามๆนะครับ ที่ผมคำนวณให้คิดให้เขียนให้ท่านใดก็ลองเอาไปเขย่าดูชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้น แล้วก็ที่สำคัญ พอผมหายดีแล้วนะครับ ผมป่วยประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเลยครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ อยู่โรงพยาบาลไปโรงพยาบาล เสียงหายเจ็บคอหนักมากนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโควิดรอดไปนะครับ หมอบอกให้พักผ่อนเยอะพูดมากก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราทำไว้ให้เป็นแนวทางทุกท่านนะครับ ฝึกเป็นผู้ให้ อยากทำอะไรที่มันอยากทำตั้งจิตอธิษฐานไว้ก็รีบเร่งรีบทำชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะครับ อาจารย์อย่างที่บอกอาจารย์ผมก็เพิ่งเสียไป ก็ทำให้เราเสียอกเสียใจ ในจังหวะที่เราไม่สบายพอดีเลย เราก็ไม่ได้ไปงานศพท่านนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลมากนะครับ ไม่ไหวต้องยอมรับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ รวยรวยเฮงเฮงปังปัง มิเตพาหูหาติ เงินทองหลั่งไหลมาดังวาลิน คิดเงินได้เงินนะครับ รางวัลที่หนึ่งอยู่กับมือท่านเสมอนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ